ก็ขอสวัสดี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของเราทุกท่านนะครับ สำหรับประสบการณ์หลอนขนหัวลุกและสยองขวัญในวันนี้นะครับ ที่จะนำมาเล่า สู่กันฟังให้ท่านผู้ชมได้รับฟัง เป็นเรื่องของส่วนตัวของ ตัวเองที่ได้ไปประสบพบเจอมาในต่าง จังหวัดนะครับผม เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า เสียงมาจากไหนนะครับ เรื่องมันเกิดขึ้นที่ โรงแรมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดทางภาคเหนือนะครับ เนื่องด้วย เรื่องนี้ย้อนเวลากลับไปตอนประมาณ 4-5 ปีประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับผม เนื่องจาก ตัวของผมเองนะครับได้มีความสนใจที่อยากจะไปเที่ยวจังหวัด ทางภาคเหนือแห่งนี้ นั่นคือจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับผม จึงได้วางแผน วางโปรแกรมที่จะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องด้วยว่าอยากจะนั่งรถไฟสัมผัสบรรยากาศสองข้างทางระหว่างทางเส้นทางสายเหนือจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่นะครับ แต่ก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะได้ไปเจอประสบการณ์ เรื่องราวที่จะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับ เรื่องราวก็เริ่มต้นขึ้นจาก ผมก็นั่งรถไฟจากกรุงเทพนะครับตอน เย็นไปถึงเชียงใหม่ในตอน สายๆเกือบๆตอนเที่ยงนะครับเนื่องจากรถไฟมันดีเลย์นะครับผม ก็ได้ จอง แล้วก็ไปเช็คอินที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ขอบอก ระบุสถานที่และชื่อโรงแรมนะครับ โรงแรมแห่งนี้ เป็นอาคาร พาณิชย์นะครับผมความสูงประมาณ4ชั้น นะครับตั้งอยู่ติดถนน เส้นหลักใน ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับผม ใกล้ๆกับวัดวัดหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมก็ได้จอง ห้องวิวสูงๆไปนะครับผม แล้วก็ ขอวิวสูงๆแล้วก็วิวที่ดีนะครับ request พนักงานไป พนักงานก็จองให้วันนั้นไปเช็คอินก็ เมื่อลงรถ2แถวที่นั่งมาจากสถานีรถไฟนะครับผม ก็หันไปก็เจอโรงแรมพอดีนะครับอยู่ขวามือ ก็เลยเดินเข้าไปสอบถามที่ เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับด้านล่าง ก็เรียบร้อยก็ทำการเช็คอินเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปพักห้องพักอยู่ชั้น4นะครับ เป็นห้องริมสุด ก่อนอื่นต้องขออธิบาย ลักษณะของโรงแรมแห่งนี้นะครับโรงแรมแห่งนี้ เป็นอาคาร4ชั้นนะครับ จะมีห้อง ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับคือหมายความว่าระเบียงหน้าห้องเราก็ จะคล้ายๆเหมือนกับแฟลต ที่พักอะไรทั่วไปประมาณนี้คือจะไม่มีห้องหันหน้าเข้าหากันนะครับจะเป็นห้องเราหันหน้าไปแล้วก็ระเบียงแล้วก็มองออกไปก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะครับผม ซึ่งมาที่ห้องของเรานะครับห้องของเราอยู่ที่ชั้น4ห้องริมสุดนะครับก็คือขึ้นบันไดมาก็จะอยู่สุดปลายทางเลยครับ ผมก็เดินเดินเดินมาก็สังเกต ห้องอื่นๆก็ปิดปกติ ซึ่งความผิดปกติแรกที่พบก็คือ อาคารเงียบมาก แล้วก็เดินมาจนถึงห้องนะครับห้องก็ไม่ใหญ่มากครับมีห้องน้ำด้านใน ไขประตูเข้ามาก็ ข้างหน้าก็จะเจอเตียง แล้วก็ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม แล้วก็ทีวีก็ตั้งจะอยู่ข้างประตู นะครับก็มาเปิดผ้าม่านก็ด้านข้างขวาด้านข้างซ้ายนะครับ ที่ผนังก็จะเป็นหน้าต่างมองลงไปเห็นถนน และที่สำคัญมองลงไปเห็นวัดเต็มๆเลยครับ ก็จากการเดินทางจากการเหน็ดเหนื่อยนะครับก็ได้เหนื่อยล้าแล้วก็วางของเรียบร้อยก็ได้หลับงีบไปสักพักหนึ่งกะว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะไปเดินเล่น ที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับก็ ตอนหลับไปก็ ฝันนะครับฝันว่า มีใครก็ไม่รู้นะครับ เดินผ่านไปผ่านมา ในโรงแรมที่เรานอนเยอะมากเลย ตอนแรกก็สงสัยว่าเขามาทำอะไรกัน แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรกับความฝันนี้นะครับก็ตื่นมาก็ช่วงประมาณเย็นๆช่วงประมาณเย็นๆก็ ในความรู้สึกตอนนั้นนะครับรู้สึกว่าโรงแรมนี่ดูแปลกๆมากเลยครับ เป็นโรงแรมที่เงียบมาก เงียบแบบเหมือนเราพักอยู่คนเดียวทั้งชั้นอะไรประมาณนี้ ก็ตอนตื่นขึ้นมาตอนประมาณ 4 โมง 5 โมงนะครับผมก็เลย คิดว่าเดี๋ยวเราจะออกไปเดินเล่น ก็เลย จะไปอาบน้ำนะครับผม แต่พอเรา กำลังจะไปอาบน้ำก็ได้ยินเสียงกดชักโครกในห้องน้ำหนึ่งครั้งก็เลยตกใจ ตอนนั้นประตูห้องน้ำยังไม่ได้เปิด พอเรามาถึงเราก็นอนเลย เสร็จแล้วเราก็ใจดีสู้เสือนะครับหยิบผ้าเช็ดตัวแล้วก็เดินตรงไปที่ห้องน้ำ เปิดเข้าไป ในห้องน้ำว่างเปล่าไม่มีใคร น้ำนิ่งสนิท แล้วเสียงกดชักโครกเมื่อกี้มาจากไหนกัน ก็เก็บความสงสัยไว้นะครับ แล้วก็พยายามเข้าไปอาบน้ำตามปกติไม่ได้คิดอะไร ในขณะที่อาบน้ำไปก็ได้ยินเสียงคนคุยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเหมือนอยู่ใกล้ๆ เหมือนอยู่ ด้านหลังหลังโรงแรมไป ก็ไม่ได้คิดอะไร อาจคิดว่าน่าจะเป็นคนแถวนั้น พออาบน้ำอะไรเสร็จปุ๊บก็มาก็ ลงไปเที่ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็กลับมาตอนประมาณสองทุ่ม สองทุ่ม พอเดินมาถึงหน้าโรงแรม ทุกคนสังเกตไหมครับว่าเวลาเราไปพักโรงแรมโรงแรมมันหน้าประตูโรงแรมมันจะมีช่องเล็กๆอยู่ใต้ประตู ถ้าคนเปิดไฟมันจะมีแสงไฟลอดออกมา วันนั้น ตอนที่เราเดินขึ้นมา ทางเดินมืดสนิท มีไฟทางเดินที่ระเบียงเปิดอยู่แค่ชั้น4เท่านั้น และที่สำคัญในชั้น4ห้องที่เราเดินผ่าน ไม่มีแสงลอดออกจากด้านล่าง ก็หมายความว่า ไม่มีคนอยู่ในห้อง หรือเขายังไม่กลับมา แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ เราก็เดินเข้าห้องตามปกติ เดินเข้าไปถึงก็เปิดทีวีเพื่อที่จะไม่อยากให้เสียงมันเงียบเกินไป สักพัก หันไปด้านซ้ายโอ้เห็นวัดเต็มๆ ก็เลยปิดผ้าม่านนะครับ จากนั้นเราก็ดูทีวีเพลินเรื่อยไป จนเวลาประมาณ3 ทุ่ม ได้ยินเสียง กดชักโครกในห้องน้ำ อีกหนึ่งครั้ง รอบนี้ได้ยินชัดมาก ก็เลยใจดีสู้เสือว่าเดินเข้าไปดูในห้องน้ำ เหมือนเดิม น้ำนิ่งสนิท รอยน้ำเปียก ก็ไม่มี ก็เอะใจเป็นครั้งที่สองว่า หรือมันจะมาจากห้องข้างๆ แต่เราก็ เห็นไม่มีคนพัก ก็พยายามจะไม่คิดอะไร เพราะว่าเราไปคนเดียวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเดินทางไปคนเดียวนะครับ ก็เลยมานอนดูทีวีเล่นโทรศัพท์เรื่อยไป ก็เรื่อยไปจนน่าจะประมาณเวลาสัก4 ทุ่ม ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ซึ่ง โดยปกติเราก็ คงคิดว่าจากข้างห้องจาก ด้านล่างจากใกล้เคียง แต่ เมื่อเรา ฟังดีๆ เสียงคนทะเลาะกัน มันดังมาจากในห้องน้ำ ไอ้เราก็ด้วยความสงสัย ลังเลใจว่าจะเข้าไปดูดีไหม ก็เลยว่า เข้าไปดูให้มันแน่ใจเลยแล้วกัน ก็เดินเข้าไปเปิดประตูห้องน้ำ เสียงยังได้ยินอยู่นะตอนนั้น เสียงยังได้ยินอยู่นะตอนนั้น พยายามหาที่มาของเสียง ก็ปรากฏว่าเสียง ลอดออกมาจากท่อระบายน้ำ ในห้องน้ำ เราก็พยายามเงี่ยหูฟัง ปรากฏว่าเป็นการทะเลาะกันที่ไม่ใช่คุยกันภาษาไทย เป็นภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่อง แต่รู้ได้ว่าเป็นคนใช้เสียงดังอารมณ์ทะเลาะกันของผู้ชายกับผู้หญิง เราก็ตกใจ เราก็รีบเดินมานั่งที่เตียง เพื่อที่ว่าคิดในใจว่าเราจะเอายังไงดี มันเริ่มจะชัดเกินไปละ ใจหนึ่งก็คิดว่า หรือว่าเราไปเปิดโรงแรมใหม่ดีกว่า แต่งบเราก็จำกัดเพราะเราวางแผนวางงบมาไว้พอดีมาก อีกใจหนึ่งก็ว่ามันน่าจะคงไม่มีอะไร สรุปคือเราคิดว่ามันคงไม่น่าจะมีอะไร แต่ก็ยังมีการระแวงอยู่ จึงได้ นั่งดูทีวีไประแวงไป จนเกิด ประมาณเวลาประมาณเที่ยงคืน เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเรา นอนเราเริ่มเคลิ้มหลับไป อยู่ดีๆ เราก็เห็น เงาสีดำ เดินออกมาจากห้องน้ำ ทะลุประตูออกมาเลย เราก็ ในภาวะนั้นคือกำลังแบบเคลิ้มๆ คือภาพกำลังเบลอๆ เหมือนคนกำลังใกล้จะหลับอะครับ แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะ สายตามันไปสะดุดเหมือนเงาคนเดินออกมาจากห้องน้ำ และผ่านออกประตูหน้าห้องไป ไอ้เราก็ตกใจว่า สงสัยตาฝาด พยายามจะไม่คิดอะไร เปิดเสียงทีวีให้ดังๆ เพื่อที่จะกลบความเงียบ ก็ทำท่าจะเคลิ้มหลับหนี ต่อมา รอบนี้ชัดมากเลย มี เห็นคน เป็นเงาสีดำ เดินผ่านจากห้องน้ำออกไปยังประตูหน้าห้อง นาทีนั้นเลยครับ ไม่คิดอะไรมากเลย เลยหยิบโทรศัพท์ และกระเป๋าตังค์ รีบลง มาข้างล่างอย่างไว ตอนนั้นคิดได้แค่ว่า เดี๋ยวต้องลงไปนั่ง ที่เคาน์เตอร์ดีกว่ามีโซฟาอยู่ยังไงก็ อ่านหนังสือเล่นหรือ ไป สั่งน้ำส้มกิน หรืออะไรก็ได้ที่ต้องออกจากห้องนี้ไป สรุปเดินบันไดลงมาชั้น3ก็มืดทั้งชั้น ชั้น2ก็มืดทั้งชั้น แต่ชั้น1เนี่ยมันมีแสงลอดจากประตูห้องอยู่บ้าง ก็เลยอุ่นใจนิดนึงเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ reception ปรากฏว่า ไฟมืดสนิท ปิดไม่มีคน ที่โซฟาก็มืด เราก็เลยคิดว่ามองดูที่นาฬิกาเฮ้ยนี่มัน 5 ทุ่มเองจะทำยังไงดี ก็เลย คิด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  ก็เลยว่าเดี๋ยวเดินออกไปเซเว่น ก็พยายามเดินไปซื้อของที่เซเว่นเพื่อให้ค่าเวลามัน ให้เวลามันผ่านไปให้เร็วที่สุดจนประมาณเที่ยงคืนกว่า ก็เดินกลับมาที่ ห้อง สรุปคือมองจากด้านล่างขึ้นไป ห้องที่มีคนอยู่ก็มีแค่ชั้น1 2ห้องแล้วก็ชั้น4ห้องที่เราอยู่ ตอนนั้นก็ไม่รู้จะคิดยังไงนะครับ ก็เลยพยายามกลับไปที่ห้อง ข่มใจว่า ไม่มีที่ไป จะทำยังไงดี ก็เลยกลับไปที่ห้อง กลับไปถึงที่ห้องเหตุการณ์ก็ปกติครับ แต่เราอะ พยายามหลับก็นอนไม่หลับ และแล้ว สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มีเสียงคนทะเลาะกันในห้องน้ำ เราก็ตั้งใจจะไม่เข้าไปดูแต่มันเริ่มดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น ดังขึ้นไม่พอ ประตูห้องน้ำเปิดขึ้นเอง แต่ข้างในห้องน้ำ เนื่องจากตอนนั้นเปิดไฟอยู่ในห้องน้ำไม่มีคน เราก็เลยคิดว่า เราจะไม่อยู่แล้วเราก็เลยหยิบโทรศัพท์และกระเป๋าตังค์อีกครั้ง ลงมา แล้วก็ ลงมาข้างล่างที่ถนนใหญ่แล้วก็ พยายามเดินกลับไปที่สถานีรถไฟ ซึ่ง มันก็ไม่ได้อยู่ห่างจากสถานีรถไฟมาก ก็เลยสรุปคืนนั้นก็คือเดินไปนอนที่เก้าอี้สถานีรถไฟ และตอนเช้า ก็กลับมาเอาของ ก็เลยได้มีโอกาสมาคุยกับพนักงาน ก็คือแกล้งสอบถามว่าน้องครับ ฟอนต์ที่นี่เขาปิดกลางคืนเหรอครับ น้องเขาบอกว่าอ๋อค่ะพอดีหนูอยู่คนเดียวค่ะ ก็เลยกลางคืนต้องปิดไว้ค่ะ เพราะส่วนใหญ่แขกไม่ค่อยมาเข้าพักกลางคืนค่ะเราก็เอะใจ เราก็เลยถามเขาว่า น้องเมื่อคืน มีชาวต่างชาติพักห้องข้างๆไหม น้องเขาตอบมาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นไม่มีค่ะคุณพี่ เราก็คิดในใจคงโดนเขาแล้ว หลังจากนั้นเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่ขอไปเก็บของแล้วพี่ขอเช็คเอาท์เลย สรุป วันนั้นก็คือเช็คเอาท์มาได้นอนเหมือนไม่ได้นอนครับ แล้วก็นี่ก็เป็นประสบการณ์ ที่ไปเจอความหลอนที่เชียงใหม่ครั้งแรกนะครับ ทำให้ ไม่กล้าไปนอนพักโรงแรมคนเดียวอีกเลย สำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย และหวังว่าครั้งหน้า อาจจะมีเรื่อง หลอนๆมาเล่าให้เพื่อนๆ ทุกคนได้ฟังนะครับขอบคุณครับ